นี่ก็ทีมงานมืออาชีพของเราคน <laughs> ยาที่หลังโอ้ยฟังแต่จังสี่ละคน
เรียกกับว่า
แค่ทางล่างกูอะเดี๋ยวเทรถอยู่ แหลอีพ่อบัน มวยนับ
มาพี่น้อยบ่
โอ้ยพี่ท้าไว้น้ำ ท้าไว้น้ำ
แล้วน้ำ
เอออยากการเรือเขาห้อยใต้ผู้เดียว
ครับก็ได้มาเทปูน
โอ้ไก่บูเลย
เทเอ็นทับหลังอยู่ชั้นสองนะครับ ก็เป็นทีมงานของสร้างมงคลนะครับ
ของบ่ใช่บ่ได้กิน
ก็เฮ็ดงานกันม่วนนะครับ เว้าหยอกล้อกันไปนำ เฮ็ดงานไปนำ เพื่อจะบ่ได้เครียดกันนะครับ
แต่ว่าแต่ว่ามีน้ำตัด
ก็สู้ต่อไปครับ
โอ้ย พันกว่า
สมปูนอยู่ข้างล่างก็สองคนนะครับ อยู่ข้างบนก็สาม รอบปูนอยู่ด้านล่างนะครับ ใส่เสือก สาวขึ้นมา เอาเรื่อง <laughs> เอ้ย
ผมมาหันนี่
อ่ะยกขึ้นเท่ครับเว้ย อยากให้ทุกคนนะครับ เบิ่งบรรยากาศในการทำงานก่อสร้างนะครับ สู้ๆกันไปนะครับผม อ้าว
กูอยากไปวันนี้ลังอยู่
กูขยันต้องขึ้นมาเลย เรื่องมันเศร้า ไม่ไหวเลยต้องยัน
ผู้บ่ย่านมันบ่กล้าขึ้นฮอดหลังคา
พี่ครับ คันฉาบปูนเนี่ยนี่ผู้ใดก็กล้าขึ้นเนี่ยคันล้างลานแบบคันล้างลานแบบลาดเอาเหล็กกาดกันก็เศร้าเลย
ขึ้นมา ว่าสร้างสดเป็นผู้สาวเสือก สร้างสรรค์กับเป็นผู้เท่นะครับ สร้างสรรค์เป็นผู้เท่ วันตึงเป็นผู้เท่
คลั่นปอดว่าหามเลย
ก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ เลยถ่ายทำมาให้ทุกคนได้ชมกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สู่คือเก่าครับผม